เดี๋ยวนั่งข้างแม่ไหมลูกไปนั่งข้างแม่ไหม นั่งข้างแม่ไหม นั่งข้างพ่อเหรออ่ะถ่ายให้หน่อยนั่งข้างพ่อ
แม่
โอ้แม่ไหลพ่อเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกไม้ เชิญเพื่อนไหม
ถ่ายแนวนอนเหรอ
ใช่ ชวนเพื่อนไหมเชิญเพื่อนมานั่งไหมชวนไหม
ไม่ใช่เพื่อนหนู
อ๋อไม่ใช่เพื่อนเหรอ
เดี๋ยวนี้มันไม่ ค่อยอันนั้นกับคนเท่าไหร่ละ
ที่โรงเรียนเพื่อน
เหรอ
ใครเป็นเพื่อนหนูนะ
bye bye ยัง bye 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 ถ่ายรูปดิ bye bye แล้ว bye bye โอ้สวยจังเลยใช่ไหมรถไฟสวยไหม
พ่อดูต้นไม้สิ
เหรอ
ต้นอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่ให้ต้นไม้มีเรืองแสงด้วยอ่ะ
เหรอ
อืม bye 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 เออ bye bye เพื่อนด้วย <laughs> เออ bye bye เพื่อนด้วย สล็อปก่อน ถ่ายก็เอียงเออตาเอียงเหรอ
แม่เคยตรงนี้มันไม่มีปลา
อ่ะ
ตาเอียง
เลยอ่ะ
อ่ะ
stop ก่อน
แต่ตอนไม่เป็น